นะครับพี่น้องเตรียมความพร้อมครับ ลงหนองจับปลาครับบ้านหนองแวงนะครับ ตำบลดู่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ <laughs> ไปแล้วครับ จวดจวดแหลงน้ำแล้วครับ
แต่เพิ่งว่าไผเสียเป็นขึ้นเป็นผู้แรก
นี่ครับ นะครับรุ่นนะครับ อุ้ย ฟังยางงามครับบรรยากาศยางสวยงามเลยพี่น้อง สีชมพูกับสีแดงนะครับฟังจะเป็นสีชมพูนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยแห้งนะครับ ส่วนแพจะเป็นแพเสื้อสีแดงนะครับ ใส่ครับ ใส่ทางไหนโดน
ได้มาร่วมกิจกรรม
ฟังไปไหนครับซุ่มยุ่มบอนี่อายะอุ้ย
ตัวนี้ฟังเพื่อนเอาขึ้น
ปลานินปลานิน ปลานินจัมโบ้ครับโอ้ยงามงามงาม
ที่บ่ได้ซื้อบัตรนะครับหาบ้านนะครับ
นี่ครับปลานินปลานิน
เอาปลานินอยู่ฝั่งเด้อบัด
ปลานิน
ฟังได้แต่ปลานิน
บุญครับ
โอนมีแต่ปลานิน
มีแต่ปลานินพูนพูนพูน
เบิ้งดิ
ตาเป็นยังไงตา เยอะไหม
ของตานะเดี๋ยวค่อยถ่ายดู
จังเลยไหม เอา
ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก
เอารอลุ่นครับรอลุ่น โอ้ยอายะโอ้ยปลานิน โอ้ยพี่น้อง
ล้วนๆแน่
ใส่โล่ โอ้โห
ถ่ายถ่ายถ่าย
จังจัง
ถ่ายถ่ายถ่าย
ปลานินล้วน
โอ้ย
ๆนี่ไม่มีปลาอะไรมาปน
ปลานินปลานินครับ เร็ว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 ทำเวลาทำเวลา เร่งเร่งเร่ง ไม่เร่งหรอ
ไม่เร่งหรอกตาค่อยๆกดไป
ปลานินครับดอกเดียวนี่คุ้มแล้ว นี่ครับ
อ๋อปลานินล้วนๆนะเฮนี่
นี่ครับ
ลูกจะบ้านเขามามังมีปลานินล้วน
สบายใจสบายใจแล้ว
สบายใจ
สบายใจแล้ว ปลานินใส่โล่ครับใส่งามครับ7-8 ขีดครับ
ๆสองตัวโลกกลัว
อ้วนๆเลยครับ แต่ว่าไอ้ปลาจีนนั่นยังบ่ใหญ่ปานใดนะครับ
บาท
พูดครับ
ตาบ่อยากได้ดอกปลาจีน
บรรยากาศครับบ้านหนองแวงนะครับได้สุขุสุคนนะครับ
บ่อยากได้มันก็สิได้ตัวก็มันถือแล้วเนาะ
พูดครับเป็นยวงครับเป็นยวงเป็นยวง
ไอ้จอยมาคืนแนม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 
ขาออกลากเลยพี่น้องบุญ อากลากอากลากเลย เอาใส่ไปใส่ไปจวด อืบ
บา
เต็ม โอ้ทางบุญทางบุญ
เอ้ยอัญญาปะทองพันสมถือ
นี่ครับอันเนี้ยครับ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านหนองแวงนะครับนี่ครับตำบลดูอำเภอปางกูครับพี่น้อง จังครับจัง ไปเบิ่งพุ่นครับ ขอหน่อยครับขอหน่อย จังบ่ครับทางนี้ เอ้ย หอบครับ ได้หอบได้หอบ เป็นไงครับคือแกลากอะลากอะลากจังซั่น เฮ้อ โอ้ย หอบหอบครับได้หอบสุขุทุกคนครับ เอออิหยังล่ะนั่นเครื่องกินร่อน
ใส่ปลาบึกเป็นโตยังไงเย็น
ปลาบึกยังไม่เห็นเลยครับ ปลาบึกยังมาติด
บาดคนหลายปานนี้ก็มันมีมันบ่เหลือเลย
ปลาบึกลอยตัวพุ่นน่ะ
โอ้ย มันลำบากขนาดนั้นเลยพ่อ
เป็นยังไงตา ลากอีกแล้วปุ้ยวี
มาอีกแล้ว
พ่อใหญ่โพดโพแล้วโอ้ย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 
มาอีกแล้วสองแหแล้วนี่สองแห
เราได้ แหสองครับหมานคือเก่าโอ้พี่น้อง
มันคือเก่า มาอีกแล้วครับผม
จากไหนพ่อเซียนจากไหนนี่
เรียนมาจากบ้านสลาวครับผม
บ้านสะเหลาตำบลอะไรพ่อ
ตำบลกันบนห้วยสำราญครับผม
ห้วยสำราญจังหวัดศรีสะเกษบ่
เออครับผม
นี่
ตำบลห้วยสำราญครับผมนี่แหที่สองแล้วนะครับ
แหสองแล้วครับ พอแล้วมั้งพ่อ หรือยังไม่พอ
ฮะ
รีบรีบเลยเร็ว
เฮ้ยให้เจนี่ไปใส่
ๆอุ้ยพี่น้อง
ทำไมชุดนี้มีแต่กิน
โอ้มีแต่กินเลย
เอาเร็ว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 เร่งมือเร่งมือ
เดี๋ยวพ่อปล่อยตัวนี้ไป
แหสองนะครับ
ไม่เอาหรอกไอ้ตัวนี้
บัตร300ครับแพ500นะครับ
ฟังเราฟังครับ300
ก็ฟังครับเสื้อสีชมพู300แพจะเป็นเสื้อแดงครับ500ครับ แพงหน่อยได้เสื้อแดง ถูกลงมาได้เสื้อสีชมพู
สีหวานแหวว
หวานแหววเลย
ตึกเพลงเดียวไว้ก่อน
โอ้หมานครับหมานหมานครับปลานิ่นใส่ใหญ่เลยครับพี่น้องเนี่ย
ก็ดียังไม่เหลือ
แต่ปลาจีนอาจจะเป็นไซส์เล็ก
จอยเฮ็ดหยัง
ปลาจีนอย่างหน่อยอยู่เด้อครับ แต่ปลานิ่นนั่นเหมาะเลยปลานิ่น
อุ้ยได้ปลากระเดิด
ได้ปลากระเดิดด้วย
นี่เลยได้ปลากระเดิดด้วยหายปลากระเดิดนั่งว่ะ
โอ้สนุกสนานครับวันสงกรานต์ครับ แล้วเซียนแหเฮายังลงหิกปลาคือเก่าครับ มาเบิ่งทางนี้ครับ โอ้โอ้ เป็นไงครับอู้ออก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  อากลากอีกแล้วบุ้ยพ่อ เอาครับ ฟังกับหมานครับ
อันนี้น้อย
ใช่ครับ <laughs> จากไหนพ่อเซียนจากไหนครับ
ลุงมาหาห้วยทับทันครับ
ห้วยทับทันครับหมานคือกันนะครับนี่ ปลานิ่นใส่โล่พี่น้องนั่นนั่นนั่น นี่ครับบักเอฟเลยครับ อ้วนๆครับ น่าจะเป็นปลาหมันเนาะ ก็ปล่อยปลาหมันนะครับมันสมบูรณ์ครับอ้วนนะ แต่ปลาจีนนั่นยังเป็นใส่หน่อยอยู่นะครับ ปลานิ่นนี่งามเลย
ปลานิ่นงามอยู่ปลานิ่นปลานี่
ก็ถือว่า ผ่านนะครับ
ผ่านอยู่
สุดยอดนะครับ บัตรราคาก็บ่แพงบ่นี่ถูกนะครับ ผ่านนะครับผ่าน สำหรับหนองแวงครับตำบลดู่อำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษครับ พูดครับพี่น้องได้ทั่วหน้าทั่วตานะครับ อู้ยสวยสวยครับตัวนี้โอ้ย <laughs> ใส่งามเลยครับหมานหมานครับผม เป็นไงครับทางนี้หมานบ่ เอาขึ้นเรื่อยๆนะครับฟังนี่ มาเป็นครอบครัวเลยบ่ครับนี่ โอ้ย นี่หลาน้อยเต็มกระสังเรา นี่ครับ บรรยากาศครับบ้านหนองแวงนะครับตำบลดู อำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง นี่ก็อายะครับ นี่ก็อายะยุงเป็นยุงเลยครับ ปลานิ่นใส่งามนะครับเนาะ นี่ครับปลานิ่น มีแต่ใส่งามๆเลยพี่น้อง ใส่โล่7-8 ขีดนี่สบายๆเลยครับนี่ ได้ฮอดปลาคอ นี่ปลานิ่นเมืองที่ละครับ น่าจะเป็นปลานิ่นหมันเนาะเนาะ มันใส่งามมันนี่ โอ้ยปลานิ่นใส่งามไม่ดีครับ ได้ไหมครับ โอ้จากไหนพ่อ ศรีสะเกษ บ้านตะดอม เอานี่ครับ นี่งมอยู่นี่งมอยู่นี่ คือว่า เอา เต็มเผาไหม นี่ครับ ถือว่าน้องบ้านหนองแวงนี่ ผ่านนะครับ ผ่านปลานิลไซส์สวยนะครับ ปลานิลไซส์งามๆเลยนะครับ พอ พอครับเพียงไหนครับเพียงไหนนี่ อาญะได้ถึงไม้ถึงขอนครับปลาน้ำ <laughs> อู้ย อาญะเลยครับ บรรยากาศครับวันที่14นะครับก็ถือว่าในช่วงวันสงกรานต์นะครับ พี่น้องก็ถือว่าได้เล่นน้ำนะครับได้ปลาได้หยังเมื่อกลับบ้านไปกินน้ำนะครับ
นี่มีตัวใหญ่ๆ มีแต่ปลายี่สกมีแต่ปลาจีนตัวใหญ่ แหไม่ก็ได้หลายอยู่ แหเท่แห้งแหเท่ แหเท่แห้งวะ แหเท่ แหเท่แห้งวะ
ไอ้พ่อใหญ่แหสามแล้วมันนั่น แหสามเป็นไหนมันเบิดและไป เป็นไงพ่อใหญ่
ยังว่าท่านขึ้น
มีตัวไหมมีกี่ตัว มีกี่ตัว